ยังไงนะครับผังเมืองรวมฉบับนี้ที่จะร่างกำลังร่างอยู่เนี่ยครับก็จะมาแทนฉบับเก่า ฉบับเก่านี่หมดอายุเมื่อไหร่ไม่ใช่ปีที่แล้วนะครับ หมดอายุไปปี60ครับ คือผังเมืองรวมฉบับก่อนเนี่ย ประกาศใช้ปีพุทธศักราช 2556 2013 นะครับ แต่ว่า ผังเมืองเนี่ยมีอายุ5ปี ดังนั้น มันคงหมดอายุนะครับในปี 2560 2017 แต่ไม่มี จนบัดนี้ผ่านไปปีที่7แล้วนะครับยังกำลังร่างกันอยู่เลย นะอันนี้เป็นความเสียหายนะครับเราต้องเห็นว่ามันเสียหาย เสียหายยังไง นะเสียหายในแง่ที่แบบคนก็เลย คือการใช้ที่ดินเนี่ยจะไม่สอดคล้องความเป็นจริงแล้วจะทำแก้ไขมันดีกว่านี้ก็ไม่ได้ เสียโอกาสเสียประโยชน์ของประชาชนไปเยอะแยะ นี่คือความเสียหายนะครับขณะเดียวกันก็น่าสงสัยนะ ว่าผังเมืองกรมโยธาธิการสำนักผังเมืองกทมเนี่ยมี นี่เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะไป พนักงานเนี่ยน่าจะเป็นร้อยนะ นี่คุณทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่มีผังเมืองไม่มีผลงานออกมา มันหมดอายุปี60เนี่ย61 62 63 64 65 5ปีถัดไปก็น่ามีฉบับหนึ่งแล้วนี่ไม่มีจนบัดนี้ก็ไม่มีถึง67โอ้อย่างนี้นี่แย่ไหมครับ มันอายุตั้งแต่60 61 62 63 64 65 66 7 7ปี แต่คุณรับเงินเดือนทุกวันนะ <laughs> คุณรับเงินเดือนทุกเดือนใช่ไหมครับ แต่ผังเมืองไม่ออก อันที่จริงเนี่ยถ้าคุณรู้จักคิดที่จะวางผังเมืองเนี่ยนะ เราเข็นผังเมืองฉบับปี56ออกมาประกาศใช้แล้วนะครับถึงปี60ตั้งแต่ปี57เราก็ต้องเริ่มคิดวางผังเมืองแล้ว เพื่อว่ามันจะได้ทันประกาศใช้ในปี2561ถูกไหมครับ แต่นี่ไม่ได้ทำคุณทำอะไรอยู่ คุณได้ทำล่วงหน้าหรือเปล่า มันจะได้แบบเพียวเฟรชไม่ใช่ปุ่นปล่อยยาวไว้อย่างนี้ตั้ง7ปี แล้ว ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ทุกอย่างบ้านจัดสรรเกิดขึ้นเยอะแยะอะไรต่างๆเนี่ยครับขาดการควบคุมไปเติบโตอย่างไร้ทิศผิดทางนะครับเมืองมีความเสียหายอย่างนี้คุณรับผิดชอบไหม คุณรับเงินเดือนทุกเดือนเนี่ย แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไงไหว นะครับ อย่างนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ นะครับบางทีอาจจะนึกเนี่ยครับอาจจะถือว่าเป็นการ นะอาจจะนะถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าเนี่ยคุณทั้งทำอะไรยืนอยู่เนี่ยนะเลทไปตั้ง7เดือน7ไม่ใช่7เลทไปตั้ง7ปีนะ และไม่เพียงแต่เท่านั้นนะคุณก็ไม่ได้ทำเองด้วยนะคุณไปจ้างเอกชนทำ คุณทำไมไม่ทำเองนะงงเหมือนกันนะ น่าจะทำผังเมืองเองนะมีพนักงานเจ้าหน้าที่อยู่แล้วเป็นร้อย คุณไปให้เอกชนทำ จริงๆก็ไม่ใช่เอกชนที่ไหนก็เป็นอาจารย์นะอาจารย์ มหาลัยดังแห่งหนึ่ง กลุ่มนี้ก็ทำมันมาตั้งหลายสิบปีแล้วทำกันอยู่เนี่ยแหละความคิดใหม่ๆก็ไม่มีมีแต่ แบบเดิมๆนะมีเหมือนกันเช่นบอกว่ามี การเพิ่ม FAR การมันเรื่องปลีกย่อยจิ๊บจ้อยนั่นแหละคิคุอาโนเนะ คุณทำไมไม่หาคนอื่นๆที่มันเด่นๆมาทำบ้างนะ หรือถ้าคุณไปดูงานผังเมือง คุณก็น่าจะไปดูบ้างนะไม่ต้องไปดูถึงอเมริกาก็ได้ นะที่เมืองจีนก็มี นะที่ไหนอีกอะนอกจากที่เมืองจีนแล้วเนี่ย มาเลเซีย สิงคโปร์มันก็น่าไปดูนะฮ่องกงไต้หวันญี่ปุ่นก็น่าจะไปดูนะ อย่าว่าแต่นั้นเนี่ยนะแม้แต่ผังเมืองในประเทศ เพื่อนบ้านเราในอินโดจีนเนี่ยก็น่าดูเหมือนกันนะลองดูเนี่ยมุกดาหารนะ มุกดาหารเนี่ยโอ้โหเมืองเรานี่เนี่ยเดินทางกันเส้นทางต่างๆเละเทะเลยแต่ถ้าข้ามไปฝั่งสวรรค์เขตเนี่ยก็ตีเป็นกริดอย่างดี หรือแม่สอด ฝั่งตรงข้ามเป็นเมืองเมียวดีหรืออะไรเนี่ยนะครับผมก็จำไม่ได้แต่ขอประทานโทษ นะฝั่งตรงข้ามผังเมืองของเรากับเขาเนี่ยต่างกันมหาศาล หรือแม่สาย กับท่าขี้เหล็กฝั่งพม่าเนี่ย ผังเมืองก็เขาทำอย่างเรียบร้อยของเรานี่ ลุงลิงลุงลิง